วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่ต้องอยู่กันไปอีกนานเจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งของผู้ใช้รถโทร 02-422-2345
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก AIS 3G 2100
ขอทุกท่านร่วมอวยพรแด่เจ้าบ่าวรถใหม่ และเจ้าสาว ฟิล์มกรองแสงอะไรก็ได้
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดี สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน เปลี่ยนก็ยาก เจาะจงฟิล์มลามิน่า ฟิล์มเดียวที่ผ่านการพิสูจน์จาก 5 สถาบันระดับโลก พร้อม 4 รางวัลคุณภาพ มั่นใจ กันร้อน กัน UV ได้ดีกว่าจริง เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งของผู้ใช้รถ
Lamina, the world's number one window film.
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมวันนี้อรรถยุทธบุตรศรีภูมิแล้วคุณสมัชชาหุ่นสาระมารับหน้าที่ดำเนินรายการให้คุณผู้ฟังนะครับ เริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยการขอแสดงความเสียใจกับ การถึงแก่อนิจกรรมของคุณพีรพันธ์ พาลุสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณพีรพันธ์เสียชีวิตไปเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เนี่ยคุณพีรพันธ์ได้เข้าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ คนใกล้ชิดคุณพีรพันธ์เปิดเผยให้ฟังว่า คุณพีรพันธ์เนี่ยมีอาการเหนื่อยอ่อนจึงเข้าไปตรวจแล้วก็พบว่ามีอาการเส้นเลือดที่หัวใจตีบ แต่ที่ดูเหมือนว่าจะซีเรียสกว่านั้นคือพบอาการแทรกซ้อนคือเส้นเลือดที่สมองตีบด้วยแพทย์จึงตัดสินใจที่ผ่าตัดด่วนคุณพีรพันธ์ แล้วก็ <coughs> โทษครับผ่าตัดเสร็จเมื่อประมาณ ช่วงบ่ายช่วงเย็นที่ผ่านมา จากนั้นในเวลาประมาณ 2 ทุ่มคุณพีรพันธ์ก็เริ่มมีอาการที่น่าวิตกเป็นอย่างยิ่ง จนกระทั่งสุดท้ายมาเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ คนใกล้ชิดในพรรคเพื่อไทยเล่าว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณพีรพันธ์ต้องทำงานหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่รักษาพื้นที่เพื่อการเลือกตั้งนอกจากนี้เนี่ยในฐานะทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยคุณพีรพันธ์ก็ยังต้องเตรียมข้อมูลในการสู้คดีให้ท่านนายกทำให้คุณพีรพันธ์มีอาการเหนื่อยอ่อนอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวนะครับ ถ้าเกิดมาดูประวัติของคุณพีรพันธ์เนี่ยน่าสนใจทีเดียวครับคุณพีรพันธ์เนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นมือกฎหมายคนหนึ่งที่มีความสามารถมากคุณพีรพันธ์เนี่ยจบการศึกษานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมอันดับ2จากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสจนจบปริญญาเอกด้วยกันนะครับ คุณพีรพันธ์เป็นสสยโสธรหลายสมัยแล้วก็เคยดำรงตำแหน่ง ที่สำคัญสำคัญในรัฐบาลหลายรัฐบาล นะครับจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่30มิถุนายนปี 2556 ที่ผ่านมา ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจนถึงปัจจุบันขณะนี้ญาติคุณพีรพันธ์ก็ยังเสียใจแต่ก็ทำเรื่องติดต่อขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเรียบร้อยแล้วต้องมาดูว่าในวันนี้จะมีการนำศพคุณพีรพันธ์ไปไว้ที่วัดไหนแล้วก็ได้ข่าวว่าทางรัฐบาลเนี่ยโดยคุณปลอดประสบสุรสวดีจะเป็นคนไปรับศพคุณพีรพันธ์ด้วยตัวเองแล้วเป็นผู้ที่จัดการเรื่องราวกระบวนการต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ
ครับขอแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวและผู้ใกล้ชิดของคุณพีรพันธ์ครับขอให้ท่านไปสู่สุคติ
นักข่าวเล่าว่าคุณพีรพันธ์นี่ถือเป็นแหล่งข่าวที่ดีนะครับเพราะว่า
ครับ
เวลาไปขอสัมภาษณ์หรืออะไรเนี่ยคุณพีรพันธ์นอกจากจะให้ข่าวแล้วเนี่ยยังให้มุมความรู้สำคัญสำคัญเชิงกฎหมายได้
ครับ
แล้วก็เป็นทิศทางที่ทำให้นักข่าวสามารถจับประเด็นได้ง่ายๆครับ
ตอนอยู่ภาคสนามเมื่อเคยได้คุยกับอาจารย์พีรพันธ์หลายครั้งอาจารย์ก็ได้สอนทั้งมุมการเมืองและมุมกฎหมายว่าสถานการณ์เรื่องนี้ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ข้อแนะนำที่ดีกับผู้สื่อข่าวหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ ก็กลับมาที่ประเด็นการเมืองที่น่าสนใจนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกที่คุณถวิล เปลี่ยนสีได้กลับเข้าไปทำงานที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ในตำแหน่งเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติปรากฏว่าก็ดูเหมือนว่ายังมีความไม่ลงรอยกับรัฐบาลอยู่เยอะทีเดียว
ครับ
คุณถวิลไม่ไปรายงานตัวกับท่านนายก
ครับ
ในขณะเดียวกันทางสอรสเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะว่าจะไม่ให้คุณถวิลเนี่ยเข้าร่วมในการประชุมสอรส
ครับ
โดยให้คุณธาริศเป็นคนทำงานแทน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในสัดส่วนที่คุณภราดรเดิมที่เคยนั่งอยู่เนี่ยเขาก็ปรับคุณภราดรให้เข้ามาทำงานในสอรสในฐานะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทีนี้ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่จะดำเนินการไปควบคู่กันได้ยังไงเพราะว่า
ครับ ครับ
ต้องเข้าใจว่าสมช.เองเนี่ยก็เป็นแขนขาหนึ่งในกลไกการปฏิบัติงานของรัฐบาลในด้านความมั่นคง ถ้าสอรสไม่สามารถที่จะประสานกับฝ่ายความมั่นคงได้การดูแลการชุมนุมการดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยน่าจะมีปัญหามากทีเดียวนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยรวมไปถึงเรื่องปัญหาใหญ่คือเรื่องภาคใต้ซึ่งตอนนี้ยังมีความสงบไม่สงบอยู่เยอะมาก
ครับ
คุณถวิลบอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและทบทวนนโยบายยังคงจะยึดหลักในการเจรจาแหละแต่อาจจะต้องมีการทบทวนบางอย่างก็ต้องดูว่าคุณถวิลจริงๆแล้วเนี่ยจะสามารถทบทวนนโยบายที่เป็นนโยบายที่มาจากรัฐบาลได้หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่เขาจะทำงานกันไปยังไง
ครับ
เล่ามาด้วยนะครับคุณสมัชชาบอกว่า ดีไม่ดีเนี่ยการประชุมครม.ที่แทบทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะให้เลขาธิการสมช.เข้าไปร่วม
ครับ
ถ้าเกิดมีประชุมครม.ต่อไปนี้คุณถวิลอาจไม่ได้ร่วมนะ
เคยได้คุยกับแหล่งข่าวในสรสนะครับในช่วงที่คดีความเสร็จสิ้นใหม่ๆเนี่ย ก่อนที่จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้คุณถวิลกลับไปรับตำแหน่ง เลขาธิการสมชเนี่ย ทางรัฐบาลเขาก็ตีการไว้แล้วบอกเขาไม่ต้องการให้คุณถวิลเข้ามาเลยแน่นอนยังไงเขาก็มีวิธีการสกัดและขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเร็วๆจากนี้ไปเนี่ยนะครับลอง ท่านผู้ฟัง พยายามจับตาข่าวนี้ดูว่า อนาคตอันใกล้เนี่ยคุณถวิลจะโดนคดีอะไร
อืม
คือทางรัฐบาลเขาเตรียมข้อกล่าวหาไว้เป็นปึ้งคือพูดง่ายๆคือเรื่องข้อหากบฏการขึ้นเวทีของกปปส.ที่คุณถวิลไปขึ้นเวทีในช่วงหัวค่ำ
ครับ
ซึ่งคุณถวิลก็ให้ข่าวกับทุกครั้งว่าไปนอกเวลาราชการ
ใช่
เพราะว่าสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้เพราะออกไปนอกเวลาราชการก็ไม่ได้กล่าวร้ายไม่ได้กล่าวหาโจมตีใครอย่างเป็นทางการคือวิพากษ์กลางๆในแนวคิดคุณถวิลแต่รัฐบาลมองว่าตรงนี้แหละผิดวินัยราชการ
ครับ ครับ อืม
คือจะสอบทั้งวินัย ขณะเดียวกันก็จะใช้ข้อหากบฏนี่แหละ
อืม
เป็นตัวที่จะมัดคุณถวิลว่าคุณถวิลก็ได้รับโปรดเกล้านะแต่คุณถวิลนี่ก็กล่าวหานะข้อกล่าวหาร้ายแรงด้วยคือกบฏ
ครับซึ่งก็ไม่แปลกใจนะที่รัฐบาลจะไม่ไว้ใจคุณถวิลเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าคุณถวิลเองก็ขึ้นเวทีกปปส
ครับ ครับ
โจมตีรัฐบาลหลายๆครั้งแม้แต่เมื่อวานนี้พอรับตำแหน่งครั้งแรก คุณถวิลไม่ไปรายงานตัวกับท่านนายกนะแต่คุณถวิลไปพบพุทธอิสระ
ครับ อืม
ก็น่าสนใจทีเดียวว่าคนสองคน หรือว่าสองกลุ่มเนี่ยจะอยู่ด้วยกันยังไงจะทำงานร่วมกันยังไงหรือสุดท้ายจะกลายเป็นแข้งขาที่ขัดกันเองเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่เรื่องสำคัญคือเมื่อวานนี้หลายคนจับตาดูการ พูดจาของคุณประยุทธ์ที่ออกมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคุณสมัชชา
ครับ ท่านผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานให้สัมภาษณ์ใน ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย มีน้ำหนักที่หลายฝ่ายต้องคิดและต้องฟังอย่างตั้งสติดูเลยนะครับว่า น้ำหนักของผบ.ทบ.ที่ประกาศไว้คือว่าทุกฝ่ายเนี่ยควร
ลดเราว่า
ลดลาวาศอกกัน คือทั้งฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลและฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ยควรจะมาเจรจากันได้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในกรณีนี้นะครับทางผบ.ทบ.เนี่ยได้พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยอยากทุกฝ่าย อย่าพูดในเชิงที่ทำให้เกิดความแตกแยกไปกว่านี้ ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านหวังดีแต่อาจมีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนคืออันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกรณีที่ทางพลเอกสายุทธเกิดผล
ใช่
ที่ไปพบท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับเรื่องเกี่ยวกับการหาทางออกให้ประเทศเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยทางท่านผบ.ทบ.คนปัจจุบันที่ก็บอกว่าขอให้มองเจตนาเป็นหลักทำได้ไม่ได้อยู่ที่เรื่องกลไกไม่ใช่ว่าใครคิดพูดคิดทำพูดอะไรทำได้ทั้งหมด
ครับ อืม
เพราะวันนี้เนี่ยทางผบ.ทบ.ก็บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายมาคุยกันให้จบไม่งั้นถ้าใช้ความรุนแรงเนี่ยมันทุกอย่างมันไม่จบ
อืม
ครับซึ่งผบ.ทบ.เนี่ยหากย้อนความกันไปฟังหลายๆครั้งเนี่ยผบ.ทบ.ก็พูดในเชิงว่าใช้กำลังไงก็ไม่จบหรือหากให้ทหารออกมาไม่กลับนะ
ใช่ อ่า
ตรงนี้นะครับคุณอาทิยุทธและท่านผู้ฟังต้องดูดีๆเพราะว่าสัญญาณบางอย่างเนี่ยมันออกมาค่อนข้างชัดเหมือนกัน
ครับ ดูเหมือนว่าคุณประยุทธ์เนี่ย ที่ผ่านมาหลายๆครั้งพยายามย้ำว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะ
ครับ
ครับเพราะว่าคุณประยุทธ์เชื่อว่ากระบวนการที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยจะไม่ทำให้เรื่องราวยุติลงได้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณแรงๆจากหลายฝ่ายมันก็มาแล้วซึ่งหลายคนก็มองว่าถ้าเกิดมันแรงขึ้นมาจริงๆเนี่ยทหารจะออกมาจัดการยังไงวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณจะประกาศว่าการชุมนุมต่อไปจะเป็นยังไง
ครับ
จะนัดชุมนุมใหญ่วันไหน
ครับ
เสื้อแดงเขาประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่า6พฤษภาเขามาแน่
เขาไปที่อักษะ
ที่ถนนอักษะ แม้จะไม่อยู่ใกล้กันแม้จะห่างกันแต่ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้น
ครับ เพราะการชุมนุมของกปปส.ตอนนี้ก็ทุกฝ่ายคือพูดง่ายๆคือคนใน พี่น้องในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็น่ารู้แล้วแหละว่า
ครับ
ทางกปปส.จะน่าจะย้ายที่ชุมนุม ไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยราชดำเนิน
กลั บไปที่ราชดำเนินที่เก่า
ครับ
ครับ
ตรงนั้นมันก็ถ้าพูดง่ายๆมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะครับ20 กิโลเมตรจากถนนอักษะมาที่ราชดำเนิน
ครับ มองกันว่าไอ้การเคลื่อนขบวนจริงๆมันไม่ไกลหรอกแต่คงไม่มีการเคลื่อนมา
ครับ
เพียงแต่ว่าเหตุถ้าเกิดจะเกิดเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็นเหตุจากกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยที่
ควันหลงพูดง่าย
ควันหลงก็คือกลุ่มที่ควบคุมกันไม่ได้
ๆครับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นมือที่2มือที่3 ที่มาก่อเหตุตรงนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงต้องคุมให้อยู่ทหารจะเอายังไง
ครับ ครับ
ทหารจะเลือกอยู่ข้างรัฐบาลไหมหรือทหารจะเลือกอยู่ข้างผู้ชุมนุม
ครับ
ทหารยังจะเป็นมือเป็นไม้ให้สอรสได้ไหม
ครับ
ต้องดูกันนะครับ
เพราะตอนนี้นี่มันเป็น หลายเรื่องมันอีลุงตุงนางกันไปหมดเลยมันพันกันไปหมดเพราะว่าสถานการณ์เข้าใกล้งวดเข้ามาอย่างนี้เนี่ยครับมันต้องจับตากันหลายทาง
ครับ ครับ
เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยกรณีที่ทาง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินสายเนี่ยวันนี้ 10 โมงเช้าเนี่ยก็จะไปพบทางคุณสัญญาคุณปลื้มหัวหน้าพรรคพลังชนในการเจรจา
ครับ ใช่
หาทางออกให้กับประเทศเนี่ย
ครับ
คือเท่าที่เมื่อวานผมก็ได้ตรวจสอบกับทางแกนนำพรรคเพื่อไทยแหล่งข่าวที่เป็นแหล่งข่าว
ครับ
นะครับเขาก็บอกว่า สัญญาณแปลกๆมาแล้ว
อืม
มาอีกแล้ว เพราะปปช.ก็มาบอกว่าไม่วันที่8ก็วันที่ 13ที่จะมีการวินิจฉัยคดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในเรื่องจำนำข้าว
อืม ครับ อืม
เขาบอกเอาทำไมทุกอย่างประจวบเหมาะ สอดรับกันจัง
อืม คือ timing มันเรียกว่า timing มันสวยมากจังหวะมันลงล็อกมาก
ครับ ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนไปดูปปชนะ
ครับ
ปปชตัดสินใจที่จะไม่ให้ท่านนายกเพิ่มเติมพยานอีก7ปากตามที่ขอไป
ครับ
บอกว่าพยานที่เหลือเนี่ยที่ให้การไว้เนี่ยเพียงพอแล้วล่ะ
ครับ
ครอบคลุมแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะเวลาก็คือว่า ในสัปดาห์หน้า คณะทำงานที่รวบรวมข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะนำข้อมูลเสนอให้กับองค์คณะไต่สวนต้องแยกก่อนว่าองค์คณะไต่สวนก็คือคณะกรรมการปปชชุดใหญ่นี่แหละเพราะว่าใช้ทั้งชุดเป็นองค์คณะไต่สวนจากนั้นหากองค์คณะไต่สวนเห็นว่าข้อมูลเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องสอบเพิ่มหรือไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ
องค์คณะไต่สวนก็จะส่งเรื่องให้ปปชชุดใหญ่ก็คือส่งเรื่องกลับให้ตัวเองนั่นแหละ
ครับ
ชี้มูลว่าจะเป็นยังไงซึ่งการประชุมเนี่ยอาจจะใช้นัดเดียวหรือ2นัดเอาง่ายๆว่าวันที่6คณะทำงานเสนอเรื่ององค์คณะไต่สวน
ครับ ครับ
วันที่8อาจเสนอเรื่องเข้าปปชชุดใหญ่
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้เวลาพิจารณาถ้าเกิดวันที่8ชี้มูลไม่ได้พิจารณาไม่เสร็จ
ครับ
วันที่13เป็นวันวิสาขบูชาเว้นเอาไว้วันหนึ่งให้ได้
ครับ
ประชุมอีกทีวันที่15 มีลุ้นว่าไม่เกินวันที่15 ปปชอาจจะชี้มูลคดีนี้
ครับ ครับ อือฮึ
น่าสนใจทีเดียวว่าผลการชี้มูลออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเราจับสัญญาณดูจากเมื่อวานเนี่ยผมว่าปปชอ่อนลงเยอะนะคุณสมัชชา
ครับ
อย่างกรณีของสว
ครับ
จำนวน50คนที่โดนร้องให้ถอดถอนจากกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยปปชไม่ได้ถอดถอนทั้งหมดนะปปชถอดถอนแค่36คนจาก50คน
แล้วก็จัดเป็น grouping ด้วยว่ากลุ่มนี้ มีความผิดในมาตรานี้กระทำผิดเรื่องนี้
ใช่ ใช่เมื่อวานไปนั่งอ่านดูกันจริงๆเนี่ยจะพบว่า
ครับ
ข้อหลักๆที่ทำให้สวที่โดนถอดถอนต้องโดนเนี่ย
ครับ
คือการร่วมรู้เห็นแล้วก็ร่วมพิจารณาในวาระที่2 โดยเฉพาะมาตรา6 คำว่ามาตรา6คืออะไรมาตรา6คือการอธิบายว่าถ้าเกิดแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนั้นแล้วเสร็จเนี่ยสวชุดที่แก้เนี่ยจะอยู่ต่อได้โดยไม่จำเป็นต้องเว้นวรรควาระ
ครับ ครับ อืมครับ
ดูเหมือนว่าจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกันก็คือลงมติให้ตัวเองอยู่ต่อได้เนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยปปชมองว่ามันเป็นการส่อให้เห็นการจงใจใช้ประพฤติปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับ
บางมีชุดหนึ่งกรุ๊ปที่ปปชบอกว่าเขาไม่ได้ลงในการโหวตวาระ2นะแต่โดนด้วยเพราะเป็นคนที่ร่วมลงชื่อเสนอยติเป็นคนที่ลงมติในวาระรับหลักการ
ครับ ครับ
แต่เว้นเฉพาะวาระ2ไว้แล้วก็ไปลงในวาระ3ปปชบอกว่าคนพวกนี้รู้ทั้งกระบวนการก็เลยต้องโดนถอดถอนไปด้วย
อืม ครับ
แต่ถือว่ายังไงก็ตามเนี่ยถือว่าผิดความคาดหมายไปเยอะนะครับคุณสมัชชาเพราะว่า
ครับ
ความคาดหมายคือว่าเป็นไปได้สูงตอนนั้นเรามองว่าเป็นไปได้สูงมากว่า50สวเนี่ยอาจจะโดนทุกคนแต่ปรากฏว่า
ครับ
ปปช.จัด grouping ไม่ได้จำเป็นจะต้อง
อืม
strict ว่าคนที่ลงมาตรา3เท่านั้นที่จะผิดทั้งหมดใครจะต้องผิดทั้งหมด
ครับ
มีกระบวนการความผิดชัดเจนว่าใครผิดสมควรโดนผิดแบบไหนควรโดนก็ต้องมาดูว่าในกรณีของท่านนายกเนี่ยซึ่งเป็นอีกมุมที่ปปช.จะมองเนี่ยปปช.จะมองแบบเหมารวมหรือเปล่าหรือปปช.จะพยายามจัดแยกกลุ่มความผิดกลุ่มความผิดในคดีจำนำข้าวมีอะไรบ้างคือกลุ่มความผิดของคนที่กระทำคนที่กระทำก็แน่ๆแหละคนที่โดนคุณบุญทรง
ครับ ครับ ครับรัฐมนตรีพาณิชย์
คุณภูมิสารผล
รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
แล้วก็บรรดา
ข้าราชการ
ข้าราชการบริษัทเอกชนแล้วก็
ครับ
ท่านนายกโดนข้อหาละเลย
เพราะเป็นประธานคณะกรรมการข้าวแห่งชาติในโดยตำแหน่งแม้ตอนท่านนายกจะให้
ใช่ ครับ
คำชี้แจงไปว่าได้มอบให้รองนายกคนใดคนหนึ่งในช่วงนั้นคืออย่างเช่นท่านรองนายกกิติรัตน์ณระนอง
ครับ ครับ
รองนายกและรัฐมนตรีคลังเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานแทน
ครับ
แต่ว่าทางปปช.ก็ยังมองว่า แม้จะมอบอำนาจแต่ก็ไม่พ้นความรับผิดชอบของท่านนายกเพราะเป็นนโยบายรัฐบาล
อืม
เป็นมติคณะรัฐมนตรีเรื่องนี้นะครับได้คุยกับแหล่งข่าวในเพื่อไทยอีกเหมือนกันเนี่ย คือมันแยกเป็นสองปีกครับคุณผู้ฟังคุณอายุทธบางปีกมองว่า คดีของปปชเนี่ยน่ากลัว
ครับ
อีกบางปีกก็บอกคดีของที่ทางศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยในการแต่งตั้งยกย้ายออกมาเนี่ยน่ากลัวกว่า
ก็น่ากลัวทั้งคู่แหละ
คือการว่ามันก็น่ากลัวทั้งคู่ใช่แต่ว่าเนี่ยแล้วแต่เขามองกันอย่างมองกันว่าจะโดนอะไรหนักกว่าอะไร
ครับ อืม
แต่ที่แน่ๆมันโดนทั้งคู่และจะโดนเข้ามาในระยะเวลาที่ทางเพื่อไทยเขามองกันนะครับว่ามาในเวลาที่ใกล้เคียงกันมาก
มีคนมองว่าถ้าเกิดมาคู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
คือถ้าเกิด ตัดสินคดีของทางศาลรัฐธรรมนูญก่อนเนี่ยเรียกว่า
ครับ
คดีศาลรัฐธรรมนูญคดีย้ายคุณถวิลเนี่ยเรียกว่าเป็นคดีเชิงเทคนิคซะมากกว่า
ครับ
คือความเบาความรู้สึกกับคนจะน้อยกว่าแล้ว
ครับ
อาจจะทำให้รู้สึกว่าท่านนายกโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าต้องใช้คำว่าหรือเปล่านะครับแต่ในขณะเดียวกันคดีทุจริตจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
เป็นคดีที่เรียกว่า เป็นคดีที่เห็นชัดว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริงประชาชนรับรู้ได้ว่า
ครับ
มีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเป็นไปตามทฤษฎีที่บอกว่าต้องการจะล้มรัฐบาลจริงๆการนำเรื่องจำนำข้าวมาเล่นเนี่ยน่าจะเป็นผลประโยชน์น่าจะทำให้คนเห็นชัดแล้วแรงต่อต้านน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดกลับไปดูทางเทคนิคเชิงกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็น่าคิดว่าการที่ปปช.ตัดสินก่อนจะดีจริงเหรอเพราะว่าถ้าเกิดปปช.ตัดสินก่อนเนี่ย การตัดสินของปปช.ท่านนายกไม่ได้หลุดจากตำแหน่งนะครับคุณสมัชชา
ครับ
ท่านนายกแค่ยุติการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รอเข้ากระบวนการถอดถอนไป
อือฮึ ครับ
ครม.ก็ยังคงอยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นผลจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านนายกพ้นจากตำแหน่งทันทีเลย
ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแบบไหนจะมาก่อนหรือสุดท้ายแล้วจะมีการแก้ปัญหาหรือว่าท่านนายกอาจจะไม่โดนอะไรก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
ครับตอนนี้ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันมีเกร็ดอันนี้จะเล่าให้คุณผู้ฟังคุณอายุธฟัง
ครับ
กรณีเรื่องจำนำข้าวเนี่ย มีเกร็ดข้อมูลมาซึ่งเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานพอควรแล้วนะครับ
ครับ
มีตอนนั้นเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ได้ตอนนั้นยังทำงานที่ไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลได้อยู่ก่อนที่มีการปิดล้อมเนี่ย
ครับ
ได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้ มาชี้แจงหลายครั้ง
ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็บ่ายเบี่ยงไม่เข้าไป
อืม ก็คือรัฐมนตรีที่ดูแลนั่นแหละ
ครับ
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยเข้าไปในไปพบท่านนายกที่ห้องทำงานท่านนายกที่บนตึกไทยคู่ฟ้า ถามอะไรก็ไม่มีคำตอบให้ และขณะเดียวกันผู้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องคนนี้เนี่ย ก็ถูกเชิญเข้าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเพื่อชี้แจง
ครับ
เบี้ยวทุกแมตช์เบี้ยวทุกแมตช์
อืม อืม
ไม่มาทุกนัดตามที่เขาเรียกประชุม
อืม อืม
ยกเว้นว่าถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทางรัฐมนตรีผู้นี้เนี่ยให้ความเคารพนับถือไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
จะเข้า
อืม
ทำให้ว่าเวลาใครจะถามอะไรเนี่ย
ครับ
ก็เกรงใจผู้ใหญ่ไม่กล้าถามรัฐมนตรีท่านนั้น
อืม อืม
จนเนี่ยทุกวันนี้ในเพื่อไทยก็บอกโอ้โหซวยเพราะคนนี้หรือเปล่า
อืม
ท่านนายกซวยเพราะคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็พูดง่ายๆนะครับว่าขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดในการตรวจสอบเนี่ย รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
อืม
จะต้องเป็นคนรายงาน
ครับ
แต่รัฐมนตรีไม่ได้รายงานผู้บังคับบัญชาคือท่านนายกให้รับรู้กระบวนการทั้งหมดเลย
ครับ
ผมก็เห็นใจท่านนายกนะครับว่าแล้วอย่างนี้จะไปชี้แจงปปชยังไง
ก็
ตรงนี้ปปชก็เลยบอกว่าก็นายกหัวหน้าเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็ต้อง ไล่เลียงสอบถามลูกน้องให้ได้
อืม
ซึ่งมันก็มีมุมอีกมุมนึงว่าในเพื่อไทยเขาก็พูดกันครับว่าปปชเรียกรัฐมนตรีพูดง่ายๆครับคุณบุญทรงและคุณภูมิยังไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหายังไม่ไปชี้แจงกับปปชเลย
อ่าอ่า
แล้วส่งท่านนายกไปเนี่ยมัน เหมือนว่าส่งนายกไปขึ้นเขียงเลยอ่ะ
ก็คือเขาไม่ช่วยท่านนายกเลยว่างั้น
ครับคือ
ก็คือท่านนายกก็ต้องรับเต็มๆไป
ครับ
ก็ต้องดูว่าปปชต้องวัดใจท่านปปชแหละท่านว่าท่านจะเห็นยังไงวันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เราเลี่ยงกับการจับตาไม่ได้เลย
ครับ
คือการเข้าหารือกันระหว่างกกต.กับพรรครัฐบาล
ท่านนายกเลย
กับรัฐบาลท่านนายกไปด้วยตัวเองเรียกว่าไปไม่ได้ เพราะว่า ท่านนายกไม่ได้ไปที่ศูนย์ราชการนะเพราะว่ามันมีข่าวมาว่า
ครับ อาจจะ
ทหารอาจจะมีม็อบพุทธอิสระที่ปักหลักอยู่แถวนั้นแหละ
ไปปิดล้อม
ไป เยี่ยมไปเยือน
ทำให้วันนี้ตอนบ่าย 2นะครับทางท่านนายกเนี่ยจะพบกับกกต.ทั้ง5ท่าน
ครับ
ที่ห้องประชุมกองทัพอากาศแถวดอนเมือง เพื่อหารือเรื่องที่การหารือเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งซึ่งนัดหมายเนี่ย ทางกกต.ก็ได้ระบุมาล่วงหน้านานพอสมควรแล้วว่าอยากจะคุยกับท่านนายกวันสิ้นเดือนนี้
ครับ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณอภิสิทธิ์เมื่อวานก็เดินสายคุยกับ
ใช่
หลายฝ่ายโดยเฉพาะเมื่อวานก็ไปพูดกับกกต.มันก็กลายเป็นประเด็นอีกว่าถ้าเหตุการณ์ไม่สงบ ก็จะไม่เลือกตั้งกันอีก
อืม
ตรงนี้มันต้องมานั่งวิเคราะห์กันอีกว่าสิ่งที่หารือกันทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอย่างไร
มีคนมองโลกแง่ดีว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้กกต.คุยกับรัฐบาลรู้เรื่อง รัฐบาลก่อนหน้านี้ท่าทีเขาคือว่าให้เลือกตั้งให้เร็วที่สุด
ครับ
15 มิถุนายนไม่ทันก็ให้เร็วกว่านั้นให้ได้
ครับ
กกต.บอกว่า20 กรกฎาคมถ้าเกิดรัฐบาลโอนอ่อนตามกกต.ก็มีความเป็นไปได้นะอันนี้คือมองโลกในแง่ดีแบบสุดๆเลยว่าถ้าโอนอ่อนตาม เสร็จจากวันนี้อาจจะมีการร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งทูลเกล้าเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งวันที่20กรกฎาคมไปเลย
ครับ ครับ ครับ
ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยทั้งคู่จะตกลงกันได้จริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนาทีนี้เนี่ยเขาก็ทำใจกับคดีของท่านนายกเยอะเหมือนกันแล้ว
ครับ
เห็นว่า <coughs> รัฐบาลก็คงใกล้ถึงทางตันแล้วล่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเร่งกำหนดวันเลือกตั้งการมีวันเลือกตั้งให้เห็นอยู่ในมือว่าเห็นข้างหน้าว่าจะเลือกตั้งวันไหนย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่าแน่ๆ
ครับ
ดังนั้นการโอนอ่อนตามกกต.ก็มีความเป็นไปได้
ครับ
แต่ก็ต้องดูว่าจะมีการคุย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องว่าความไม่สงบถ้ายังไม่สงบจะทำยังไง
ครับ
อันนี้น่าสนใจครับ
แล้วก็ต้องจับตาท่าทีของคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ย คือหลายฝ่ายก็อย่างท่านนายกก็บอกว่าขอให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปคุยกับทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วยเพื่อที่ได้จบ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูเพราะวันนี้อย่างที่คุณอยุทธได้แจ้งให้ทราบไปนะครับว่าวันนี้ 1 ทุ่มตรงคือ 19 นาฬิกาเนี่ยคุณสุเทพจะประกาศท่าทีว่า ในการกำหนดยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวของกปปสเนี่ยจะออกกันอย่างไรต่อ
ครับ อืม
ตรงนี้ต้องน่าติดตามว่าคุณอภิสิทธิ์จะเจรจาไงเพราะคุณสุเทพยืนกรานแทบทุกคืนว่า ไม่คุย
อืม
ไม่ว่าใครก็ตามไม่คุย ถ้าไม่ใช่จุดประสงค์เดียวกับกปปสคือปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไม่คุย
อืม
แต่วันนี้มันท่าทีมันก็ต้องดูจับตาเพราะว่าทุกฝ่ายวันนี้เนี่ย โยนตั้งคำถามและมองมุมกลับว่าคุณอภิสิทธิ์ออกมาเนี่ย มันมองได้สองกรณีคือหนึ่ง ทางเพื่อไทยเขามองว่าหนึ่งคุณอภิสิทธิ์ออกมาเล่นบทพระเอก
ใช่
มาในสถานการณ์แบบ ช่วงเข้าวินาทีสุดท้ายแล้วถ้าพูดง่ายๆเป็นภาษาฟุตบอลคือ
ครับ
super sub ตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกม
อืม อืม
ยิงประตูชัยให้กับทีมในช่วงเวลาท้ายๆ
อ่า
พลิกเกมจากเป็นฝ่ายตามกับ ทำให้พลิกกลับมาชนะได้ขณะเดียวกันคุณอภิสิทธิ์ก็รับเผือกร้อนอยู่เหมือนกันเพราะว่าหากสมมติว่าคุยกับทุกฝ่ายรู้เรื่อง แต่คุยกับคุณสุเทพไม่ได้
มีปัญหา
จะทำอย่างไร
อืม
ตรงนี้นะครับว่าทางเพื่อไทยเขาก็มองว่าเนี่ย อภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเล่นสองบทนะแต่ทำยังไงให้ได้บทพระเอกอะมันได้อยู่แล้วแต่บทที่ต้องไปคุยกับคุณสุเทพเนี่ยจะคุยกันยังไง
ค่ะ มีคนในกบปสเล่าว่าที่ย้ายไปราชดำเนินเตรียมไปประกาศชัยชนะที่ราชดำเนิน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง <coughs> คนรอบนอกก็ยังงงว่า ชัยชนะคุณสุเทพเนี่ยคืออะไร
ครับ
จุดไหนคือชัยชนะหรือคุณสุเทพมองเห็นปลายทางแล้วเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าใกล้สิ้นสุดแล้วต้องดูกันว่าจะจบลงยังไงนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ขอทิ้งท้ายเอาไว้หน่อยหนึ่งก็คือว่าจากกรณีที่มีข่าวเผยแพร่ว่าท่านเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง
ครับ
ได้ ทำหนังสือถึงพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผบตร.เพื่อฝากตำรวจคนนึง
ครับ
เรียกกันภาษาการเมืองก็ฝากตัวแหละ
ครับ
ล่าสุดทางประธานศาลปกครองแล้วก็ตุลาการในศาลปกครองเนี่ย ได้ออกคำสั่งให้สอบ
ครับ
กรณีนี้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร น่าดูครับกรณีนี้เพราะว่ามีการเรียกร้องถึงความเป็นธรรมมีการเรียกร้องถึงเขาเรียกว่าความโปร่งใสในการทำงาน ศาลปกครองก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทสูงก็คงจะต้องทำให้เรื่องทุกอย่างโปร่งใสไม่ให้เกิดข้อสงสัยเพราะว่า
ครับ
ศาลปกครองต้องเป็นผู้ที่ตัดสินคนอื่นอีกมากมาย
ครับ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย